สีสดใส สามดอกจ้ะ เฮาเห็นเนาะ เฮาจังอันนี้ อุ้ย สี่ดอกพุ้น ดอกหนึ่งอยู่พุ้น เอ้ย เฮาเห็นดอกเด้อ เฮาจังปัดใบไม้ออกจากเพิ่น โอ้ย ดอกน้อยก็มีเด้อจ้ะ หันบ่เอา นี่ ดอกน้อยอยู่นี่สองดอก เอาแต่ดอกอันใหญ่เพิ่นนี้เนาะ สามดอก พุ้นดอกหนึ่งอยู่ทางพุ้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่จะตูมงามๆ เห็ดผึ้งไข่หรือว่าเห็ดผึ้งข้าวเจ้าเนาะจ้ะ เฮ้ย สุดยอดเลย เป็นเงาเป็นเงาอยู่ โอ้ย กำลังออกหรือกำลังเบิดพ่อแม่พี่น้อง ขาวบริสุทธิ์งามค่ะขนาด มีอีหลี เพิ่นเอาหลาย หาไปเลย คุณน่ะ โอ้ย เป็นคนบริใหญ่ งามค่ะขนาด แข็งแก่แด นะ เฮ้ย โอ้ย ขา อุ้ย เอ้ย ตัวนี้แข้งขาใหญ่คักบัด โอ้ ทุกรูปแบบเลยจ้า ทั้งน้อยทั้งใหญ่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกับแม่นาอีกเนาะจ้า ในเสาร์ของวันที่ 12 สิงหา 66 เนาะจ้า วันแม่เด้อจ้ามื้อนี้ เมื่อวานเฮาก็ไปเฮ็ดกิจกรรมมา บ่ได้พ้อพี่พ้อน้องเนาะจ้า มื้อนี้กะเข้าป่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พิกัดกะบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลเฮานี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ขึ้นภูนำเพิ่นจักเทื่อดอกเนาะ ป่าลาง มาลุ้นมาตามเบิ่งว่ามื้อนี้แม่นาสิหมานคือคู่มื้อบ่เนาะจ้าเนาะ ตามแม่นามาเลยจ้า สีสดใส สามดอกจ้ะ เฮาเห็นเนาะ เฮาจังอันนี้ อุ้ย สี่ดอกพุ้น ดอกหนึ่งอยู่พุ้น เอ้ย เฮาเห็นดอกเด้อ เฮาจังปัดใบไม้ออกจากเพิ่น โอ้ย ดอกน้อยก็มีเด้อจ้ะ หันบ่เอา นี่ ดอกน้อยอยู่นี่สองดอก เอาแต่ดอกอันใหญ่เพิ่นนี้เนาะ สามดอก พุ้นดอกหนึ่งอยู่ทางพุ้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง จะดอกงามๆ เนาะ โอ้ เพิ่นออกใหม่ ออกใหม่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ว่าแต่งาดฝนกับแม่นออกอยู่ได้เห็ดนี่ก็ได้เนาะ บานอยู่นี่ดอกหนึ่ง เข้าป่ามาเฮาก็เก็บมาแน่แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง เห็ดเผิ้ง แต่ว่าเพิ่งสิมาถ่ายตอนแจ้งเนาะจ้ะ เห็ดเผิ้งไข่เผิ้งดำเฮาบ่ได้ถ่ายเห็นเนาะ เฮาก็เข้าป่ามาเฮาก็เก็บมาก่อนสิแจ้งเนาะจ้ะ เข้าป่าเช้าเติบอยู่มื้อนี้ก็ได้ อุ้ย พุ้นดอกหนึ่ง ดอกตุ่มๆ งามๆ เลย <laughs> อุ้ย อันนี้นกห้อยเรือหน่อยกำลังสิมากินเพิ่นเนาะจ้ะ บ่ได้มาเมื่อเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเคลียร์ เคลียร์คักขนาด เล่มไปนี่ละ เคลียร์จนดอกเพิ่นเฮ็ดแฉวะขวาอยู่เนาะ คันบ่เอาก็จักสิเอาดอกจั่งใดเพิ่นเคลียร์หลาย บ่เคลียร์ก็ได้ดอก เฮาเห็นดอกเพิ่นนี่จั่งเคลียร์ออกนี่ นี่จักเห็นบ่เห็นเคลียร์ไป จมอีกแล้วล่ะ เคลียร์ใบตองจนเพิง สีเพิ่นแนมเห็นไกลกะดอก เห็นดอกก็จั่งเคลียร์ออกเอา โอ้ กว่าจะสิเคลียร์ไปเรื่อยๆได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ดอกเพิ่นบ่ใหญ่ เห็ดระโงกขาวบานดอกหนึ่งเนาะ แนมหาไสก็บ่เห็นอีกดอก ดอก จักยังกินเพิ่นเนาะ หันยังงามอยู่ บางทีละหาบ่อยากให้เห็นสีแดงๆ เฮาก็เขี่ยออกเก็บเอาเนาะ ปกไว้ เก็บไปนี่ละ หลุดไปนี่ละ สีแดง สีขาว เก็บไป <laughs> ดอกนี่ก็มีแนวกินเพิ่น <laughs> สองดอกนี่ อยู่ข้างสองดอกคนหนึ่งหั่น นี่ ปกดีหลายเนาะ ทีนี้ละได้แนมมาเพิ่นเห็นแดง <laughs> หาบ่ยากปานใดเด้พ่อแม่พี่น้อง ดอกบานก็เห็นไว้อยู่สีเพิ่นเนาะ ดอกอันน้อยๆ เฮาก็เบิ่งคักๆ หม่องใดเพิ่นเคลียร์นั่น หม่องใดเพิ่นเคลียร์เพิ่นหยัง เฮาก็จั่งแนมเบิ่งคักๆ ก็จั่งสิฮู้เนาะว่าฮ่มเฮ็ดหยัง เฮาก็ไปตามจั่งซั้นเด้อจ้ะ หาไปหามาฮ่มเพิ่นบ่เคลียร์ เบิ่ง มันก็ได้ดอกใหญ่เนาะ ถ้าฮ่มใดเพิ่นเคลียร์ ดอกน้อยน้อยก็บ่ใหญ่ ดอกนี้ก็งามๆ <laughs> เป็นแฝดบ่ โอ้ย อีหลี แฝดเด้อ ติดกัน โอ้ย <laughs> ทันตัวเนี่ย <laughs> ติดกันแฝดจ้าตัวนี้ ดอกนี้ใบใหม่บางดอกเดียว <laughs> ใบเดียว อยู่ไกลกันก็บ่เห็น หาหมุนอยู่เด้อ โอ้ย พี้ดอกหนึ่ง โอ้ย ป๊าด พี่น้อง พอแล้ว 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 เป็นเหงาเลย เจ้าเบิ่งเอา โอ้ย สุดสวยเลยพ่อแม่พี่น้อง งามๆ เนาะ โอ้ย หมานแล้วเด้อ นี่เด้อ เด้อ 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 นี่จะตูมงามๆ เห็ดผึ้งไข่หรือว่าเห็ดผึ้งข้าวเจ้าเนาะจ้ะ เฮ้ย สุดยอดเลย เป็นเหงา เป็นเหงาอยู่ โอ้ย กำลังออกหรือกำลังเบิดพ่อแม่พี่น้อง ขาวบริสุทธิ์งามค่ะขนาด ของแดงกับของขาวของแดง โอ้ เข้ายากแท้ ดอกนี่ก็สุดยอดความงาม เห็ดเผิ้งตองดอกนี้มางามแท้ เห็ดแดงใจวาย <laughs> สองดอกเฮียงกันอีกแล้ว ก็แดงมาแต่ไกลอีกแล้ว <laughs> โอ้ย โฮมเดียวหลายดอกนี่เนาะ แม่นาหันถ่ายบ่เป็น ต่อไปบ่เป็นเด้อ ถ่ายเอาเทื่อละดอก มาผู้เดียว คันเป็นจุ่มก็ถ่ายเป็นจุ่ม คันโฮมเดียวหลายดอกก็ถ่ายเทื่อละดอก เพิ่นบ่เป็นจุ่ม <laughs> เล็มไปนี่นะเนาะ เพิ่นเคลียร์หลาย เพิ่นเอาดอกใหญ่มันเบิด เฮาก็เก็บเอาดอกซ้ำนี่ล่ะ บ่ได้เคลียร์เด้อจ้ะ แนมเห็นจั่งเอา หาซ่าสาหมุนอยู่หายกูบักคัง ดอกนี่ เฮาบ่ได้เคลียร์ ย้านเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ เฮาเห็นเฮาก็จั่งเก็บเอา ดอกนี้ก็ได้ เอ้า อีหยัง เครือใหม่ค่ะ เครือใหม่ หาสาๆ แนมซ้ายแนมขวาก็พอได้ลุ้นอยู่เด้อ ดอกนี่ก็อยู่เป็นแป้น สองดอกจ้า สองดอก นี่ก็มีแนวกินหัว อ้าว ดอกนี่ก็เหลือครึ่งหนึ่ง นั่น ขาวบริสุทธิ์ก็คือเจ้านี่ล่ะ แต่มันงาม เห็ดเผิ้งไข่ เอ้า เพิ่นเตะ <laughs> ดอกนี่ดีดีคัก ดอกนี่ก็ดีดีคัก ใบตองใบบักใหญ่ปกเพิ่นนะ แต่ว่าสีเพิ่นงามก็เห็นคือเก่านี่ จัดไป จัดไป พอได้อยู่จ้า โอ้ <laughs> ตัดเลยล่ะ จุ่ม งามคักขนาด ตุ่มยังใหญ่จังสินี่แม่เนาะ นี่ก็ตุ่มหนึ่ง แดดส่องเพิ่น โอ้ย อยู่พี้อีก ยื้อเข้าไปเอาก่อน ไหว จักสิได้มาหรือบ่เนาะมื้ออื่น กำลังออกบ่ บ่มีตูมมีบานพอดอก มีแต่ไข่ ไข่เห็ดระโงกเหลือง ไข่บ่ใหญ่จังซี่ล่ะ เห็ดระโงกเหลืองอะ เห็นวัน โอ้ย ดอกหนึ่ง เห็นวันเพิ่นอยู่เนาะ เห็นวันอยู่จ้า ไข่บ่ใหญ่นั่น ได้กำหนึ่งพอดี <laughs> เห็ดเผิ้งขาลาย จังได๋จังอยู่ดอกเดียวเนาะ หมู่ไปไสเบิด นี่ก็ดอกหนึ่งอีก เห็ดผึ้งเลือดลาย <laughs> เลือดขาลาย หมู่เพิ่นคิดว่าสิมี แนมหาจังได๋ก็บ่เห็น พี่น้อง บักเงาะป่า เงาะป่า เงาะป่า บ่ได้เบิ่งเพิ่นจักเทื่อ เพิ่นน่ะเป็นแซง เป็นแซงอยู่ อุ้ย หลายขนาด ต่ำๆ เลยเนาะ เอ้ย บักเงาะป่าเด้อ บักข่ายเขาเด้อ เพิ่นเกิดอยู่ในป่าเลย บ่แม่นอยู่ในบ้านคือบักเงาะเฮาเด้ บักเงาะโรงเรียนเด้ เกิดอยู่ในป่า เฮ้ย โอ้โห เห็นอันสม ตัวนั้นกำลังสุก ตัวนี้สงสัยกำลังสีเหลือง กำลังสีเหิม แต่ว่าตัวสมๆ พุ้น พุ้นสีสมๆ อยู่ในเงาพุ้น หาไม้ต่อยเอาก่อนนะ เอาไม้เหม็นเอาพ่อแม่พี่น้อง ใบเพิ่นก็สิใบข้นๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง ข้นๆ หยาๆ เนาะ นี่ สีส้มๆ นี่หมายความว่ามันสุกแฮง สุกแฮงก็ <laughs> ได้ไม้แง้มพอดี เหม็นเอา คันสุกแฮงเพิ่นสิเป็นสีแดงนะจ๊ะ ซ้ำนี่ก็ห่วย ต้นหวานก็หวานอยู่เด้อ คันซ้ำนี่ นี่ ก็สิพอกินอยู่บ่จักเนาะ ได้ละส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งเอาบ่ได้สูงหลาย เอามากินเฮือนพุ้นละ เอาไปอ้างหมอดอยู่เฮือนก่อน <laughs> เอ้ย งามๆ เลย เห็ดเผิ้งตับเต่า ดอกงามๆ เอ้า โอ้ย อยู่พุ้นอีกสองดอก สองดอกเด้อ อยู่นี่อีกสองดอก อุ้ย ดอกนี่ อยู่พุ่น โอ้ย อยู่พุ่นอีกดอกนึง โอ้ เพิ่นเกิดใหม่เด้อจ้ะ บ่แม่นดอกหนึ่งเด้อ โอ้ย ดอกนี่ก็ขายาว ขาใหญ่ๆ อวบ พุ่นอยู่พุ่นอีกสองดอก พ่อแม่พี่น้อง สามดอก สี่ดอก โอ้ย ห้าดอก เอ้า นั่นเห็นอยู่บ่ เห็นอยู่ ดอกมันเป็นจั่งใดอีก พี่ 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 พุ่น พุ่น อุ้ย พุ่น อันนี้ก็ดอกงามๆ พุ่น พุ่น เพิ่นเฒ่าเฮ็ดตูบปูบอยู่พุ่น พุ่นดอกนมเพิ่นก็มีเด้อจ้ะ พุ่น ดอกนมก็มี งาน เบิ่งเอา ออกยายไปเนาะ พุ่น พุ่น ตัวพุ่นกระตูบสูบดอกหนึ่ง โอ้ย <laughs> เบิ่งเลย เฮ้ย โมโหว่าเพิ่นออกเนาะ พี่ยุ่มหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง งามๆ เลย ตัวนี้แฮงเป็นเหงาอยู่ โมโหว่าเพิ่นออก มาจอบเบิ่งเพิ่นมีอีหลี มีอีหลี เพิ่นเอาหลาย หาไปเลย พุ่นน่ะ โอ้ย เป็นเพิ่นบ่ได้ใหญ่ งามขนาด แข็งแก่แด นะ เฮ้ย โอ้ย ขา โอ้ย เอ้ย ตัวนี้แฮงขาใหญ่คักบัด โอ้ ทุกรูปแบบเลยจ้า ทั้งน้อยทั้งใหญ่ ตัดถิ่มปานที่มึง นี่ก็ยังแข็งๆ อยู่เด้อ เอาละเนาะ ได้เวลาลาพี่ลาน้อง มาสรุปเห็ดกับแม่นะกันเลย ว่ามื้อนี้สิอลังการส่ำใดเนาะจ้ะ มื้อนี้วันแม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง หาเห็ดกับหมานอยู่เด้ หมานเห็ดกอแดง เห็ดตับเต่า หรือว่าเห็ดเผิ้งคุณตันเนาะจ้ะ เห็ดปวกเฮาก็ได้แน่ เห็ดเผิ้งสมปีหรือเห็ดเผิ้งขาว เผิ้งใดก็ได้คือกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง หันอยู่ทางลุ่มพุ้นเนาะจ้ะ หากินหาอยากกับหมานอยู่เด้ ไปพ้ออันเงาะป่าต้นหนึ่ง อุ้ย ดกคักขนาด เพิ่นกำลังสิสุกเนาะ ตัวนี้ก็เฮิมๆ เลยต่อยมาพ่อแม่พี่น้อง เห็ดนี่กะ นี่ เห็ดกอพ่อแม่พี่น้อง เห็ดกอนี่ โอ้ย หาเล็มคักขนาด เพราะว่าเพิ่นกำลังออกใหม่เนาะ ยังดอกน้อยๆ อยู่ ถ้าแม่นดอกใหญ่เต็มกะต่าแต่ดนพู้นเด้พ่อแม่พี่น้อง ปานนี้ก็ยังหมานอยู่เนาะ ขอบคุณเด้อ ทุกกำลังแรงใจที่กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามเนาะจ้า แม่นะบ่มีหยังหลาย อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนา อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องเท่านี้เนาะจ้า พ้อกับแม่นะใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า